ต่อไปนะคะมาดู ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูพฤติกรรม ที่มีมาแต่กำเนิดแบบที่2ก็คือเป็นพฤติกรรมแบบรีเฟล็กต่อเนื่องนะคะ แบบรีเฟล็กต่อเนื่องหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นแบบสัญชาตญาณโอเคนะคะ สัญชาตญาณ เช่น นี่ต้องใช้เวลาหน่อยนึงเพราะว่ามันต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรีเฟล็กธรรมดาก็ใช้เวลาไม่นานถูกไหมคะ ทันทีทันใดเลยอันนั้นแต่นี่ต้องใช้เวลาหน่อยนึงเป็นสัญชาตญาณ เช่นการดูดนมของทารกการสร้างรังของนกหรือแมลงการสร้างรังของสัตว์ต้องใช้ระยะเวลาใช่ไหมการชักใยของแมงมุม การกินอาหารของสัตว์แต่ละชนิดเช่นการ แทะมะพร้าวของกระรอกเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะการเคี่ยวพาราสีของสัตว์เนี่ยจะจีบกันเนี่ยสัตว์จะจีบกันก็ต้องเป็นค่ะต้องใช้ระยะเวลาโอ้ยกว่าจะจีบกันได้ก็จะไล่หลายวันเหมือนกันถูกไหม การฟักไข่และเลี้ยงลูกของอ่อนของสัตว์ การฟักไข่และเลี้ยงลูกอ่อนของสัตว์ต้องใช้ระยะเวลาอันนี้เป็นสัญชาตญาณที่ไม่ต้องมีการสอนนะแต่ต้องใช้ระยะเวลาแบบรีเฟล็กต่อเนื่องการจำศีลและการอพยพ ย้ายถิ่นของสัตว์ นะ อพยพย้ายถิ่นของสัตว์ นะคะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างของแบบสัญชาตญาณเดี๋ยวมาดูรูปกันนะคะ ว่า มีอะไรบ้างเช่นนี่เป็นแบบ รีเฟล็กต่อเนื่องให้จากการดูดนมของสัตว์ก็ได้การดูดนมของสัตว์ การสร้างรังของแตนการสร้างรังของมดเห็นไหมนี่การสร้างรังของสัตว์ ต้องใช้ระยะเวลาเป็นสัญชาตญาณไม่ต้องสอน รีเฟล็กต่อเนื่องจำไว้เลย สัญชาตญาณก็คือรีเฟล็กต่อเนื่อง เห็นไหมนี่การสร้างรังของนกการอพยพย้ายถิ่นในนี้อพยพย้ายถิ่นของนกถึงเวลาเนี่ยต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนแต่ฉันรู้แล้วว่าเนี่ย สภาพอากาศแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะสมกับตัวนกนกก็จะอพยพย้ายถิ่นเลยนะคะ เนี่ยคือเป็นการเอาตัวรอดการสร้างรังของนกการสร้างที่อยู่ของการชักใยของแมงมุม นะคะ ถึงเวลานี่การแทะอาหารของกระรอก การเคี่ยวพาราสีของสัตว์ใช้ระยะเวลานานหน่อยอันนี้การจำศีลของหนูของกบของอะไรก็แล้วแต่ถึงเวลาที่ฤดูกาลไม่เหมาะสมอาหารก็ไม่มีนะคะก็ต้องมีการจำศีล จำศีลของหนูของกบ ดูร้อนเกินไปน้ำแห้งกบก็ต้องจำศีลไว้ก่อน มีการพรางตัวของกบด้วยเอาตัวรอดเป็นการสัญชาตญาณว่าถ้าเกิดฉันอยู่ในที่เนี้ย เอามีสีนี้นะเหมือนจิ้งจกอะไรเงี้ย ใช่ไหมอยู่คนละบ้านคนละที่สีก็เปลี่ยน เหมือนว่ากิ้งก่าก็เหมือนกันอยู่คนละที่ตั๊กแตนกิ่งไม้ก็เหมือนกันเห็นไหมมีการพรางตัวของสัตว์เป็นสัญชาตญาณแบบรีเฟล็กต่อเนื่องอันนี้การอพยพย้ายถิ่นของสัตว์ หนีอากาศหนาวนี่กรณีที่อากาศหนาวก็สามารถย้ายถิ่นต้องใช้ระยะเวลานะคะ เข้าใจนะคะนี่ก็คือเป็นรูปภาพประกอบตัวอย่างนะคะ การดูดนมของทารกการสร้างรังของสัตว์ การสร้างรังของมด การชักใยของแมงมุมการกินอาหารของกระรอกการเคี่ยวพาราสีของสัตว์การจำศีลของหนูอย่างเงี้ยการพลางตัวของสัตว์ การอพยพย้ายถิ่นนี่คือเป็นรีเฟล็กแบบต่อเนื่องนะคะหมดเลย